สวัสดีครับ ผมนายคณัสนันท์ เรียบร้อย รหัสนิสิต 62366096 นะครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง do while loop นะครับ เป็นคำสั่งวนรอบที่มีการตรวจสอบว่าจะกระทำซ้ำอีกหรือไม่ภายหลังจากการกระทำชุดคำสั่งที่กำหนดดังนั้น ชุดคำสั่งจะถูกกระทำอย่างน้อยหนึ่งครั้งแน่ๆ รูปแบบคำสั่งครับ ดูคำสั่ง ชุดคำสั่งครับ และเงื่อนไข ชุดคำสั่งอาจเป็นคำสั่งเดียวหรือหลายๆคำสั่งอยู่ในวงเล็บจุดๆวงเล็บหรือคำสั่งว่างก็ได้นะครับ แล้วก็ไอ้วิและ do while นะครับ ถามก่อนทำหรือเงื่อนไขจะถูกตรวจสอบก่อนที่จะกระทำชุดคำสั่ง ชุดคำสั่งอาจจะไม่ถูกกระทำเลยก็ได้ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จตั้งแต่เริ่มต้น ก่อนทำก่อนถาม เงื่อนไขจะถูกตรวจสอบหลังการกระทำชุดคำสั่ง ชุดคำสั่งจะถูกกระทำอย่างน้อยหนึ่งครั้งเสมอ ถามก่อนทำนะครับ ตามPowerPoint นะครับ ไอ it clone ก็ตาม PowerPoint นี้นะครับ For loop รูปแบบ for กำหนดค่าเริ่มต้น เงื่อนไข ปรับปรุงค่า ชุดคำสั่ง กำหนดค่าเริ่มต้น ใช้สำหรับกำหนดค่าเริ่มต้นของตัวแปรควบคุม การวนรอบ เงื่อนไขนะครับ ใช้สำหรับทดสอบว่าจะต้องวนรอบเพื่อทำชุดคำสั่งที่กำหนดในลูปหรือไม่ โดยจะมีการทดสอบก่อนการวนรอบเสมอ ดังนั้น for loop จึงมีลักษณะการทำงานคล้ายๆกับคำสั่ง while นะครับ ปรับปรุงค่า ใช้สำหรับปรับค่าของตัวแปรควบคุมเพื่อใช้สำหรับหยุดการวนรอบ โดยจะมีการปรับปรุงค่าตัวแปรควบคุมหลังจากการวนรอบแต่ละค่า While loop เปรียบเทียบกับ for loop ก็ตาม PowerPoint ครับ กำหนดค่าเริ่มต้นในที่นี้คือ i เท่ากับ 0 เงื่อนไขในที่นี้คือ i น้อยกว่า 10 ค่าปรับปรุงนะครับ ปรับปรุงค่าในที่นี้คือ i บวกบวกบวก คำสั่งนี้มีการทำงานดังนี้ 1. การกำหนดค่าเริ่มต้น ให้กับตัวแปร i มีค่าเท่ากับ 0 2. กำหนดว่า i น้อยกว่า 10 หรือ ไม่ ถ้าจริงให้ทำชุดคำสั่งในลูป ซึ่งก็คือ print นะครับ นั่นก็คือ print ปรับปรุงค่าของตัวแปร ควบคุม i โดย เพิ่มค่า 1 หน่วย คือคำสั่ง i บวกบวก 4 กลับไปที่ขั้นตอนที่ 2 เพื่อทดสอบค่า i 5 ในที่สุดค่าเงื่อนไข i น้อยกว่า 10 ก็กลายเป็นเท็จแล้ว การวนรอบก็ยุติ num ตัวอย่างนะครับ for num เท่ากับ 1 num น้อยกว่าเท่ากับ 3 num บวกบวกบวก print %d potato and slash n num num 1ตัวอย่างนะครับ int num for num เท่ากับ 1 num น้อยกว่าเท่ากับ 3 num บวกบวกบวก print %d potato and slash n num ครับตามตัวอย่างนะครับ num 2ก็ตามตัวอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ ตัวอย่าง num 3 num เท่ากับ 1 num เท่ากับ 1 num น้อยกว่าเท่ากับ 3 num บวกบวกบวก print %potato num นะครับ นี่คือ num int num จริงนะครับ ตัวอย่างที่ 3 นี่นำที่4ครับ ตามตัวอย่างนะครับ1บวก2บวก3บวกจุดจุดจุดบวก n เท่ากับ question mark print enter volume for n square percent d n sub เท่ากับ0 i เท่ากับ1ครับ ตาม PowerPoint ครับ print the sum for the first percent d number is percent d and slash n Return for true เขียนโปรแกรม C โปรแกรม เพื่อวาดรูปกล่องทึบขนาดกว้างและยาวที่กำหนด ครับ ตาม PowerPoint ครับ อันนี้ก็ Nested for true เขียนโปรแกรม C โปรแกรมเพื่อพิมพ์ค่าของผลคูณของหมายเลขแถวและหลักเมื่อกำหนดค่า n ดังตัวอย่างเมื่อ n เท่ากับ4ครับ enter n 4 1และแถวนะครับ มี1 2 3 4 2 4 6 8 3 6 9 12 4 8 12 9 ตามหลักนะครับ 1 2 3 4 2 4 6 8 3 6 9 12 4 8 12 16 นะครับ Multiple control variable เราสามารถกำหนดตัวแปรควบคุมมากกว่าหนึ่งตัวได้ ให้ใช้คอมมาคั่นคำสั่งในแต่ละส่วนดังตัวอย่างครับ ตัวอย่างก็ตามนี้ครับ คำสั่ง break หรือและคำสั่ง control คำสั่ง break ใช้ได้ในคำสั่งสวิตช์หรือคำสั่งวนรอบลูปใดๆ เพื่อสั่งให้หยุดการทำงานทันทีทันใด แล้วให้ไปทำคำสั่งต่อไปหลังลูป ถ้าคำสั่ง break อยู่ในโครงสร้างที่ซ่อนอยู่ภายใน ก็จะมีผลให้หยุดการทำงานภายในโครงสร้างภายในเท่านั้น คำสั่ง control ใช้ได้สำหรับเฉพาะกับคำสั่งวนรอบลูปเท่านั้น คำสั่ง control มีผลทำให้หยุดการทำงานเฉพาะในรอบปัจจุบันเท่านั้น โดยจะข้ามในส่วนของคำสั่งที่เหลือ แล้วกลับไปยังต้นลูปเพื่อทำงานในรอบต่อไป ตัวอย่างก็ตาม PowerPoint นะครับ คำสั่ง for อันนี้ก็ตาม PowerPoint นะครับ